เห็นเขาว่ามีดราม่า skin VIP สิบนิดนึง นิดเดียวแหละ ก็คือมันดูไม่สมเป็น VIP สิบ แสนหนึ่งได้แค่นี้ แก ไอแสนหนึ่งที่ว่ามันไม่ใช่ว่าจ่ายหนึ่งแสนนะเอา skin นี้นะ คือมันเป็นการเติมคูปอง แล้วคุณก็จะได้ skin นี้ เติมครบหนึ่งแสนคุณได้ skin อีริน และไอหนึ่งแสนนั้นคุณจะเอาไปซื้ออะไรก็เรื่องของคุณ อืม ถ้าจ่ายหนึ่งแสนแล้วได้แค่ skin เนี้ย เออ ค่อยน่าด่า แต่เนี้ยเป็นการเติม อืม คุณเอาแสนหนึ่งที่เหลือไปทำอะไรก็เรื่องของคุณ คุณจะซื้อนาคอส Dimension Breaker หรือเซต Dimension Breaker หรือจะซื้อยีน่าล่าสุด ให้เพื่อนสิบคนก็ยังได้เลย มีแต่คุ้มกับคุ้ม และนี่คือความในใจสำหรับ main อีรินอย่างฉันนะคะ มึงเอา VIP สิบมาก็ช่วย buff หน่อยเถอะกูกราบแหละ แก อีรินน่ะมันโดน nerf หนักมาก หนักในทางที่ว่าคือ พยายามจะดันให้ไปเล่นสาย carry แต่ทั้งที่ตัวมันก็ออกแบบมาให้เล่นเวทได้เก้ ไม่ใช่สายเวทแบบดันทุลังแบบยอนเวทด้วยนะ จากตัวละครที่คนแย่งเล่นกันชิบหายไปวอดทั้งในแข่งและใน rank ตอนนี้คือแทบไม่มีใครสนใจอ่ะ อ้าวอีริน carry ไม่ดีเหรอ ดี แต่กว่ามันจะเกิดอะแก คนที่เขาชอบเล่นอีรินเวทมันไม่ใช่เพราะว่ามันเล่นง่ายนะ แต่คือมันเกิดง่าย มีอาโกนี่ชิ้นเดียวคือจบ ส่วน carry มันต้องรอของหลายชิ้น และหากคุณจะเล่น carry late เนี่ยคุณไปเอาเล่นตัวอื่นดีกว่าไหม คาเฟนี่อะไรอย่างเงี้ย ฮ่า buff เอาสเกลเวทคืนมาเถอะ ขอร้อง ทอนเอ้ยพี่มาแล้วจ้ะ ขยับมาใกล้ๆ มามะ ปึ้งปุ้งปึ้งปุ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 ้ง เชื่อไหม นี่แปดนาทีจะครึ่ง กูเพิ่งได้ kill แรก ทำไงได้อะมาไปกระทืบยีน่านะแล้วนี่อะไรเนี่ย ฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนฉันนั้นก็เอาธนูปากหน้า ไม่มีความคล้องจองใดๆทั้งสิ้น แจ๋ว ยุ้ยเก็บลิเลียนาไปได้ และฟอร์เรนจะลำตัดลำเตอร์ ทำยังไงคนดีไหมโดนยีน่าลำเตอร์อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอนแม่งแรงจังฟะ เอาแล้วยุ้ย อ้าว ทำไมเราแตกสามวะ มีหมาแก่กับเด็กแว่นหัวขวดกำลังเวท buff ฟ้าส่วนยีน่าก็โบเข้าให้ โอ้โหโคตรเจ๋ง มีชายหน้าหนวดกำลังทำร้ายเด็ก อย่าทำเด็ก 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 อย่าทำกูด้วย อย่าทำเด็ก อย่าทำกูด้วย ปุ้ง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 นี่แน่ ฮู้เกือบไปแล้ว รู้ว่าอยู่ตรงนั้น ออกมา นี่แน่ปุ้ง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  ฉันไม่ได้มาคนเดียว ตัวใหม่เก่งไหม เก่ง เก่งมากด้วย แต่แค่พี่แกไม่มี skill ลดทอน damage ถ้าเจอตัวที่สามารถจะสวนได้ก็ จี จี จ้า ใคร ใครจะโดน อ้าว กูนี่หว่า ปุ้ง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  โอ้ยโอ้ยตีธรรมดา ตีธรรมดา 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 โอ้ มันก็ยังจะดูดเลือดได้เนาะ ดูดเลือดได้เนาะ โอ้ และ โอ้โอ ไม่ อลิส ไม่ อลิส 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 อลิสตันสวย อลิสตันสวย อลิสตันสวยแต่ไม่รอดอยู่ดี แล้วคิวเดินยังไง เหลือลุยตัวเดียวโอ้ ถึงจะเสีย Dark Slayer แต่เราก็เก็บบตี้ ทำไมสถานการณ์ของเรามันดู โอ้ อ้า เพื่อนก็บอกอยู่ว่าระวัง ยังดีที่ฟอร์เรนเข้าไปแจกในป้อมในอะนะ อ่า แล้วฉลามมันชอบงับคุณนนธนูฉันปักหน้าไปซะ และโอ๊ยกูออกไม่ได้ เอก ยังไงยีน่าลำตัดลำเตอร์ลำตัดลำเตอร์ สแต็กระเบิดลูอี้ โอเค ได้อยู่มั้ง มุมนี้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันมีให้เข้าทางเดียว ป้องแปงป้องแปงป้องแปงจะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะลูอี้ จะไปไหนจ๊ะ เปิดวงมาเหรอ เอามึงมาดิ มึงมา จะว่ามาเกรงใจยุ้ยทีมฉันด้วยนะ รออยู่เนี่ย ยีน่าตบหมาแก่ได้แล้วเหมือนฟอร์เรนจะติดอยู่ในวงล้อม ติดหินเว้ย นี่แน่ป้องแปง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 โอ้ไม่นะคิวเรนกู ได้อยู่ เอาแหละ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด อลิสตามฉันมา ใช่แล้วทางตรงคือทางที่ดีที่สุด ฉลามเข้าหลังแต่ฉันมี Arctic Orb ให้อยู่ มา ปุ้ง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 ยังไงฮะ ปุ้งปุ้งใช่ยังอีกสองนัดนะ อ้าว ยังไง ปุ้ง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 นี่แน่ ถอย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  Help me please โอ้โหยกูมาเสีย Arctic Orb เพื่อไม่ให้ดาร์กตีตุยเนี่ยนะ แล้วใครมันเข้ามาในวงล้อมวะ ฟอเรนติโน่เหรอ นี่แน่ นี่แน่ ยายา ฮู้เกือบไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว ขอบคุณมากทุกๆคน และฉันเป็น carry ที่ดีค่ะ ตีบ้าสิคะรออะไรตี ตี ขอบคุณมากค่ะอลิส นั่นแหละ เออ เป็นการรีวิว skin ที่ยากลำบากมาก เจ็ดนาที แปดนาทีแรกกูไม่ได้ทำห่านอะไรเลย และนี่ก็เป็น skin VIP สิบ ลูกคุณหนูนะคะ เป็น skin หนึ่งแสนคูปองที่ไม่ใช่การจ่ายแสนหนึ่งและจบที่อีลินนะคะ หนึ่งแสนที่เหลือคุณจะไปทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้น skin นี้มันคุ้ม อืม เชื่อเถอะ แสนหนึ่งคุณซื้อ dimension ได้ครบชุด เอสตีเมอร์เอย ตรุษจีนเอย อะไรพวกนี้ เว้นแต่จะเอาไปสุ่มกล่องเกลือเง่าๆอะนะ อันนั้นอย่าไปหาทำ ถ้าเงินคุณไม่ได้เหลือ เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า